จบนิติศาสตร์ แต่อยากทำงานสาย จป. ต้องเรียนปริญญาตรีใหม่ไหมคะ หรือสามารถอบรมเป็นหลักสูตรได้ไหมคะ
ถ้าหมายถึงจปวิชาชีพนะคะ ตอนนี้ก็มีกฎหมายนะคะที่ให้อบรมจปวิชาชีพได้แล้วนะคะ ถ้าจบปริญญาตรีนะคะ ก็จะเข้าข่ายวงเล็บสองกับวงเล็บสามเนาะ วงเล็บสองนะคะ จบปริญญาตรีมานะ เคยขึ้นทะเบียนเป็นจปเทคนิคขั้นสูงมาแล้ว ห้า ปีนะคะ ไปอบรมเพิ่มอีก เก้าสิบ ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็นจปวิชาชีพได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่านการประเมินของกรมด้วยนะคะทีนี้ถ้าเข้าข่ายวงเล็บที่สามนะคะ เราก็จบปริญญาตรีเนาะ แล้วก็เคยทำงานในสถานประกอบการบัญชีที่หนึ่ง บัญชีที่สองค่ะ ไปอบรมเพิ่มเติมอีก สองร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงค่ะนะคะ แล้วก็ผ่านการประเมินของกรมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็นจปวิชาชีพได้ค่ะ
SAFETYINTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านความปลอดภัย